สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เปลี่ยนกรองครับ กรองรถครับ กรองโซล่า กรองโซล่าของ นิวเชฟ ครับ นิวเชฟ ไม สิบเจ็ด ครับ มีรถวิ่งมา สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสอง กิโลครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนครับ รถคันนี้ได้ สี่ปีครับ สี่ปี ระยะเวลาในการใช้งานครับ สี่ปี ในวันนี้ได้โอกาสจะมาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนกรองโซล่ากันครับ ว่าจะรอดไหม <laughs> อันนี้เพิ่งเปลี่ยนครั้งแรกครับ เปลี่ยนครั้งแรกก็ไม่มีอะไรมาก กรองโซล่าแล้วก็ประแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ด แค่นี้ครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าศึกษาข้อมูลมาก่อนแล้วนะครับ จึงจะมาเปลี่ยนเองครับผม ครับ เปลี่ยนเองก็ดีอย่างหนึ่งครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปในตัวครับผม ทุกวันนี้มันมีช่องทางโซเชียลครับ ก็ไปหาดูได้ครับ ก็มีทั้งหลายอย่างครับ หลายช่อง หลายช่องทางครับ หาดูได้ครับ เพื่อจะนำมาทำเองได้นะครับ นี่ก็ไปติดตั้งกันเลยครับผม นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องหาอะไรมาลอง เพื่อจะเปิดรองน้ำมันที่อยู่ใน กรองโซล่านี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเยอะแค่ไหน ก็เตรียมมาสอง สองขวดเลยครับ หลังจากนั้นก็ เปิดวาล์วครับ โอ้แน่นมากครับ ก็ปล่อยออกก่อนนะครับ โอ้ น้ำมันสีออกม่วงๆเลยครับ ก็รอให้น้ำมันออกจากกรองโซล่าทั้งหมดก่อนนะครับ ก็ปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดครับ น่าจะเต็มครับ เดี๋ยวอุดไว้อีกครับ อุดไว้ก่อน ขวดสองครับ โอ้หมดแล้วครับ หมดแล้วนะครับ ออกได้ โอ้ หลังจากนั้นครับ ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ หมุน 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 ทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอ้ ประแจแน่นมากเลยครับ โอ้ฟิตมากเลยครับ โอ้ ของที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาฟิตมากเลยครับ เหมือนกันครับตอนเข็มนาฬิกาครับ แนะนำใช้เป็น ประแจแหวนหรือ ลูกบล็อกก็ได้ครับ ถ้าเป็นปากตายนะมันจะไม่สะดวกเท่าไหร่ ท่านผู้ชมก็ สามารถ ทำเองได้ครับ โอ้ ไหลหาดมือผมหมดแล้วครับ โอ้ น้ำมันยังค้างกองอยู่เลยครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ หน้าตาหลังจากที่ถอดมาแล้วครับโอ้โห ดำปิดปีเลยครับ นี่ก็ยังมีน้ำมันค้างอยู่ใน กรองนี่เลยนะครับ โอ้ มาเทียบกันครับ <laughs> ดูไม่ได้เลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่รถใช้งานมาสี่ปีครับสี่ปีก็จะประมาณนี้ครับผม เปลี่ยนเองครับก็ ถ้า เข้าศูนย์เข้าอะไรเนี่ยก็จะ น่าจะ เป็นพันแล้วครับผม เปลี่ยนกรอง โซล่าเนี่ย ก็ทุกวันนี้มี โซเชียลเยอะแยะครับก็หาดูได้ครับผม ครับ
เออเริ่มมีเมฆแล้ว
หลังจากนั้นก็จะเอาตัวสีขาวเนี่ยไปใส่กับรถแทนที่เดิมครับ
มีเมฆแล้ว กลางวันนี่ไม่มีเลย
เดี๋ยวยังไงก็ ผมจะ เอา ตัวนี้ ตัวเดิมที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยครับ จากศูนย์เนี่ย ใส่แทน กับตัวนี้ครับ ก็ เอาง่ายๆก็เอาตัวเดิมมาใส่กับตัวนี้ครับ สลับกันนะครับ ที่ออกก็นี่ครับ มันจะ หมุนง่ายกว่าครับ แบบนี้ครับ อันนี้จะเนินๆหน่อยครับ เดี๋ยวลองเอามาเปลี่ยน ดูครับ ครับ ก็ดึงออกธรรมดาครับ นี่ครับ จะหมุนได้ครับ แต่ตัวซื้อมาเนี่ย มันจะหมุนไม่ได้ครับ หมุนได้แต่เนิร์ดครับ เป็น เป็นเนิร์ดเนิร์ดครับ นี่ครับ ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะ อันนี้ผม สงสัย ถ้าท่านใดรู้ก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ เผื่อ เอ่อเป็นข้อมูลที่คนที่มาอ่าน ต่อๆไปครับ ก็แบ่งปันกันครับ ครับ อันนี้ตัว ตัวใหม่ที่สั่งมาครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น เอาตัวฐานเดิมครับ ใส่กับ ตัวกรองตัวใหม่ครับ ครับ นะครับ จะหมุนได้ครับ หมุนติ้วติ้วติ้วเลย ส่วน ส่วนโอลิงก็ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเป็น ของตัวใหม่ครับ นี่จะแข็งๆครับ ส่วนตัวเดิมก็ ก็จะนิ่มๆครับ นิ่มๆ อันนี้ก็จะ ตึงๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นออก อ่อนๆครับ ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็สงสัยครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ก็เอาตัวใหม่ ครับใส่ง่ายๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นของตัวเดิม ของตัวเดิมติดรถ โลโก้จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเขียนว่า ยู เอฟ ไอ ยู เอฟ ไอ Fighter นี่ครับ ถ้าของติดรถมานะครับ ถ้าของซื้อมาก็ จะไม่มีอะไรครับ ครับ ก็ไปเปลี่ยนกันเลยครับผม ก็ใส่ให้ถูกล็อกนะครับ จะมีล็อกอยู่ครับ มาถูกล็อกแล้วก็ดัดเข้าไปได้เลยครับ อันนี้เป็น จุกวาล์วครับ เป็นจุกวาล์ว ก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไปด้วยกันได้เลยครับ อันนี้หมุน ให้ตึงๆมือพอนะครับ ห้ามเอาประแจอะไรไปหมุนเพิ่มนะครับ ตึงๆมือพอครับ หลังจากนั้นก็ หมุน ได้เลยครับ ตึงมือก็พอนะครับ ห้ามแน่นจนเกินไปนะครับ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม อีกขั้นตอนหนึ่งจะเป็น ขั้นตอน ดูดน้ำมันมาใส่ กรองโซล่าครับ เดี๋ยวขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เสียบกุญแจเข้าไปครับผม แล้วก็เปิดไปที่ออนครับ บิดก๊อกที่สองครับ จะได้ยินเสียง ปั๊มดูดน้ำมันมากรองโซล่าครับ นี่ครับ จะเป็นเสียงตืด ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ปั๊มติ๊ก จะดูดน้ำมันมา ที่กรองโซล่าครับ นี่จะมีเสียงถ่ายเทน้ำมันอยู่ครับ แล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เปิดใหม่ครับ ปิด แล้วก็เปิดใหม่ครับ ปิด เปิด ปิด เปิด ทำแบบนี้ครับได้หลายครั้งครับ เดี๋ยวเราจะไปดู น้ำมันว่ามีการรั่วซึมไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีการรั่วซึมเลยครับ มาดูกันต่อครับ ก็ไม่รู้หรอกว่า เมื่อน้ำมันเต็มจะเป็นอย่างไรก็อันนี้ก็ไม่ทราบครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ครับ แต่ว่าก็ทำแบบนี้ครับ ไปหลายๆครั้งนะครับผม ทางศูนย์เขาจะทำแบบนี้ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ผมดูมาจาก ช่องที่พี่ๆทำมาก่อนนะครับ ก็เลยนำมาลองทำดูครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าศูนย์เขาทำแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ อีกอย่างก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหากับปั๊มติ๊กหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า เชฟเนี่ย จะเป็นระบบ ปั๊มติ๊กไฟฟ้าครับ ปั๊มติ๊กอัตโนมัติ จะไม่เหมือน ยี่ห้ออื่นทั่วไปที่จะเป็นปั๊มแยกมือครับ อันนี้ถ้าทำแบบนี้ไปนานๆไม่รู้ว่า ปั๊มติ๊ก อนาคตนะครับ ปั๊มติ๊กจะมีจะมี ความเสียหายอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ คอมเมนต์ได้ครับ ไม่ว่ากันครับผม ถือว่าเป็นความรู้แบ่งๆปันกันครับ ทำมาแบบนี้สักพักแล้วครับ อลองสตาร์ทกันเลยครับ ว่าจะติดไหม โอ้ เกือบไม่ติดครับ เกือบไม่ติดครับ ก็ อีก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 ก็หลายวิเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ติดครับ นี่ครับ ก็ติด ก็ ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม การเปลี่ยนกรองน้ำมันโซล่าในครั้งนี้ครับ ก็ถ้าเป็นความรู้ก็กดไลค์กดติดตาม ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ